สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ เรายังคงมาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ อากาศแปรปรวนในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัด เอาความหนาวเย็นลงมานะครับมีกำลังค่อนข้างจะแรงขึ้นถ้าดูจากในส่วนของ พื้นลมพื้นผิวนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ตอนนี้จะเห็นนะครับว่ามีลมสองส่วนส่วนแรกก็คือเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามาตรงๆนะครับในโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้นะครับภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลงต่ออย่างต่อเนื่องนะครับทั้งภาคอีสานและก็ภาคเหนือนะครับ ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนืออีกส่วนหนึ่งที่พัดลงมาพัดลงมายังทะเลจีนใต้นะครับท่านผู้ชมทำให้เกิดการม้วนเข้ามายังอ่าวไทยแล้วก็กลายเป็นลมใต้ที่พัดเอาความชื้นจากอ่าวไทยนี่เข้ามาปกคลุมในส่วนของภาคตะวันออกภาคกลาง รวมทั้งในส่วนของภาคใต้นะครับส่งผลทำให้ภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ต้องเรียกว่าทั้งฝนทั้งหนาวในช่วง วันนี้นะครับแล้วก็คืนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับในส่วนของอากาศหนาวเย็นแล้วก็ในส่วนของฝนนะครับถ้าดูจากในส่วนของ ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปตอนนี้จะเห็นนะว่าโซนตอนเย็นนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสฝนตกหนักก็คือในโซนนี้นะครับแถว ภาคใต้นะครับสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ต ตรังสตูเอ่อสตูลโซนนี้นะครับก็เป็นโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงอย่างต่อเนื่องนะครับแถวคุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ต พนมบ้านนาสารพระแสงนะครับ สุราษฎร์ธานีคุระบุรีนะครับแล้วก็ท่าชนะนะครับ แล้วก็เกาะสองนะครับ ในส่วนของฝนที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงคืนนี้ก็ เป็นในส่วนของ ความแปรปรวนของอากาศนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันสูงขึ้นมาก็จะเป็นโซนประจวบคีรีขันธ์หัวหินนะครับเพชรบุรีนะครับ ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับ ในดูเดี๋ยวดูในช่วงหัวค่ำก่อนนะครับท่านผู้ชมในช่วงหัวค่ำประมาณหกโมงเย็นนี้นะครับ โซนนี้นะครับโซนสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับชุมพรบางสะพานทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับสวนผึ้งราชบุรีกาญจนบุรีฉะเชิงเทรานะครับ ก็ถือว่า มีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ในขณะเดียวกันโซนตอนบนนะครับทางด้าน อีสานตอนบนจะเห็นว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่พัดเอาความหนาวเย็นลงมาก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าตรู่อากาศก็น่าจะอุณหภูมิน่าจะลดลงนะครับเดี๋ยวดูอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆนะครับไปดูว่าช่วงเช้าตรู่ของพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่านี่นะครับ ทางด้านโซนอีสานนะครับ ต่ำกว่า สิบห้า องศาแล้วนะครับถือว่าเข้าสู่สภาวะอากาศหนาวนะครับ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยพรุ่งนี้เช้า สิบสอง องศานะครับท่าลี่ สิบสี่ องศานะครับ อำเภอเมือง สิบสี่ องศาเซลเซียสเชียงคาน สิบห้า องศานะครับ น้ำโสม สิบสี่ องศา น้ำโสมอุดรนะครับ อำเภอเมืองอุดรพรุ่งนี้เช้า สิบสี่ องศานะครับ จังหวัดหนองคายประมาณ สิบสี่ องศาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แถว บึงกาฬ สิบสี่ องศาพรเจริญ สิบสี่ องศาวานรนิวาสสกลนคร สิบสาม องศานะครับ นาว่าสกลนครนาว่านครพนม สิบสี่ องศานะครับศรีสงครามนครพนม สิบสี่ องศาอำเภอเมืองนครพนมประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ สกลนคร สิบห้า องศาเซลเซียสมุกดาหาร สิบสี่ องศากาฬสินธุ์ สิบเจ็ด ขอนแก่น สิบเจ็ด องศานะครับ บ้านไผ่พลขอนแก่น สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับประทาย สิบเจ็ด องศานะครับกุดรัง สิบเจ็ด องศามหาสารคาม สิบเจ็ด องศานะครับวาปีปทุม มหาสารคาม สิบเจ็ด องศาเสรภูมิ สิบเจ็ด องศานะครับ อำนาจเจริญ สิบหก องศาเซลเซียสนะครับคำเขื่อนแก้ว สิบเจ็ด องศาศรีเชียงใหม่ สิบเจ็ด องศาอุบล สิบแปด นะครับ ภูสิงห์ศรีสะเกษ สิบแปด สังขะสุรินทร์ สิบแปด องศาศรีขอรภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ นางรองบุรีรัมย์ สิบแปด นะครับก็อุณหภูมิก็ต่ำลงมานะครับในโซนทางด้านภาคอีสานนะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมรับมือนะครับ โดยเฉพาะพรุ่งนี้เช้าต่ำกว่า สิบห้า องศานะครับเตรียมเสื้อกันหนาวเตรียมผ้าห่มนะครับ แถวตอนบนของประเทศนะครับพรุ่งนี้เช้าแม่เสลียง สิบสี่ องศานะครับแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอน สิบสี่ องศา แม่แจ่มเชียงใหม่ สิบสี่ องศานะครับ แม่ฮ่องสอน สิบสี่ องศาอำเภอปาย สิบสอง องศานะครับเชียงดาวนี่มีโอกาสเกิดทั้งฝนแล้วก็ หนาวนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับเชียงดาวชัยปราการแม่สรวยเชียงรายนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนทั้งฝนแล้วก็ลมหนาวนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังอากาศนะครับเอ่อขออภัยเฝ้าระวังสุขภาพเนื่องจากความแปรปรวนของอากาศนะครับ แม่จันสิบเจ็ดองศาเชียงแสนสิบแปดนะครับ ท่าขี้เหล็กสิบหกนะครับ พญาเมงรายเชียงรายสิบเจ็ดองศานะครับ เชียงคำสิบหกองศาแม่ใจสิบเจ็ดองศาพะเยาสิบเจ็ดวังเหนือสิบห้าองศานะครับ อำเภองาวสิบเจ็ดองศาเซลเซียสร้องกวางสิบเจ็ดองศาแพร่สิบหกองศาเซลเซียสเด่นชัยสิบหกลำปางสิบแปดองศานะครับร้องกวางสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ ทุ่งเสลี่ยมสิบแปดองศาสุโขทัยยี่สิบองศานะครับสวรรคโลกสิบเก้าองศาศรีสำโรงสิบเก้าองศานะครับ นี่คือในส่วนของพื้นที่ พรุ่งนี้เช้านะครับทั้งหนาวและฝนนะครับเช้าตรู่นะครับคืนนี้บ้านลานในแถวลานสักอุทัยธานีก็ อาจจะมีทั้งฝนแล้วก็อากาศจะเย็นลงนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของแนวโน้มฝนนะครับ ในช่วงค่ำคืนนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นพรุ่งนี้เช้าในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ก็โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนก็ ถ้าเป็นช่วงนะครับดูช่วงประมาณสองทุ่มนะครับก็ภาคใต้ยังคงต้องเตรียมรับมือฝนถล่มหนักด่วนนะครับแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับทับสแก บางสะพานน้อยชุมพรหลังสวนนะครับ ท่าชนะสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนครศรีธรรมราชชะอวดพัทลุงนะครับ ยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับยังคงเตรียมรับมือต่อเนี่ยคุระบุรีตะกั่วป่าพังงานะครับแล้วก็ลมกระโชกแรงด้วยนะครับ ก็มีคลื่นกระแสลมแรงในอ่าวไทยด้วยเฝ้าระวังนะครับแถว ท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนอำเภอหรือว่าจังหวัดที่ติดกับอ่าวไทยชุมพรบางสะพานนะครับแล้วก็ ในโซนแถวภาคตะวันออกกลางระยองนะครับตราดนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนะครับนี่คือประมาณ ช่วง สี่ทุ่มช่วงสองสามทุ่มสี่ทุ่มไปดูช่วงเที่ยงคืนนะครับช่วงดึกๆนะครับดึกๆนี่ต้องเรียกว่าบางพื้นที่อาจจะมีทั้งลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนนะครับนี่นะครับแถวแกลงระยองจันทบุรีขลุงตราด อำเภอชุมแสงอำเภอเมืองระยองอำเภอปลวกแดงหนองใหญ่นะครับ พนัสนิคมชลบุรีฉะเชิงเทราสมุทรปราการกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับซึ่ง ครอบคลุมเกือบทุกเขตนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ กรุงเทพเสาธงหินนนทบุรีนะครับ สามโคกปทุมธานีสามพรานนครปฐมสมุทรสาคร สมุทรสงครามนะครับบ้านดอนใหญ่นครปฐมสามพรานนครชัยศรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองจอมบึงนะครับอู่ทอง สองพี่น้องบ้านไร่นะครับอุทัยธานี ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับแล้วก็ทั้งหนาวกุยบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ทับสแกบางสะพานนะครับ ท่าแซะชุมพรสวีหลังสวนท่าชนะโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองเฝ้าระวังนะครับในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่มาในช่วง ที่มีความแปรปรวนของอากาศนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันอุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ สามถึงสี่ องศาโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะอีสานตอนบนนะครับพรุ่งนี้ต่ำกว่าสิบห้าองศานะครับตามเกณฑ์ การเรียกสภาวะอากาศก็จะเป็นในส่วนของอากาศหนาวนะครับต่ำกว่าสิบห้าองศานะครับ ก็ถือว่าเป็นความแปรปรวนของอากาศที่มาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับขออภัยนะครับในช่วงปลายเดือนมกราคม หลายพื้นที่ก็ได้รับน้ำฝนเข้ามาเติมนะครับบางพื้นที่มีฝุ่น พี เอ็ม ก็มีลมกระโชกแรงมาไล่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดศูนย์จุดห้า สองจุดห้า นะครับก็ทำให้ในส่วนของลักษณะอากาศ ก็ค่อนข้างจะโปร่งขึ้นนะครับไม่มีผงฝุ่นมากเท่าไหร่นะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับคืนนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมอากาศจะมีความแปรปรวนลงเรื่อยๆนะครับก็คือหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เตรียมรับมือโดยเฉพาะอากาศหนาวแล้วก็ บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูในช่วงประมาณดึกๆนะครับเนี่ยนะครับโซนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ยังมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้อย่างต่อเนื่องนะครับราชบุรีเพชรบุรี แถวสมุทรสาครนครปฐมโพธารามจอมบึงนะครับบางเลนกำแพงแสนเพชรบุรีชะอำหัวหินปราณบุรีกุยบุรีนี่นะครับ สัตหีบนะครับสัตหีบพัทยาระยองแกลงนะครับจันทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดหรือว่าอำเภอที่อยู่ในโซนที่ติดกับ อ่าวไทยนะครับก็มีลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตมาอัปเดตกับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ